โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น เอ เอ็น Scope Night เหมือนเดิมครับผม ก็เกมนี้ไม่มีหิมะตกนะครับผมก็เข้าไฮชิวๆเลย เฮ้ย เฮ้ย คนหรือบอทอะ ทำไม movement การเคลื่อนที่เขาแปลกๆอะทุกคน มันเหมือนไวๆแปลกๆ ถ้าบอทมันจะค่อยๆเดินนะ แต่อันนี้มัน มันเร็วแปลกๆอะเดี๋ยวผมใส่ scope night สองแป๊บ อุ้ยคน อุ้ยสองกระบอก อุ้ยปะทะกันอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปชิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องไปนะทุกคน ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะ เผื่อได้ยิงฟรี เอ๊ะ นี่ไง อยู่ๆก็โผล่มาให้ยิงฟรี <laughs> นี่ไง มือที่สามสวยงามเสมอไง ไปรีแม็กแล้วผมก็ไปส่องดูเก็บข้อมูลเลยแล้วครับทุกคน เฮ้ย โอ้โหศพเต็มเลย มีศพบอทปะ <laughs> เดี๋ยวสตาร์ทไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย เห็นหัวแล้วเมื่อกี้ ไป เอ้า นึกว่าไม่ได้ถือสตัน นี่ น่าจะโดนนะทุกคน เอาตามไปเลย เฮ้ย ทำไมมีบอทอยู่หน้าห้องอะ แล้วทำไมบอทไม่เล็งเขาวะ เล็งเราเฉยเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวกำออฟแม่นๆนะทุกคน นี่ไงปิงปอง เอ้า โดนตัวเองเฉยเลย ออกไปตั้งไกลไม่ใช่หรอ มาผมวิ่งใส่เลยแล้วกัน เฮ้ย เจอเขาอยู่ในนี้นะทุกคน นี่ไง เจอออฟดัก ไหนจะวิ่งออกมาหรือเปล่า โอ้โห แล้วกูเชิงอย่างดีมึงไม่ เฮ้ย มันดึงประตูเข้าต่อหน้าต่อตาเลย เรียบร้อยเพื่อนกู โอ้โห เฮ้ย ทำไมไอ้นี่มันอยู่แต่ที่เดิมเนี่ย เพื่อนบอกเป็นไปไม่ได้อะไรวะ ใส่เจ็ดเดียววะ เป็นภาษาโคตร อุ้ย นี่บอสเหรอ อุ้ย แฝงบอสด้วยเนี่ย เลือดมันจะเยอะกว่าปกตินะทุกคน บอส ประมาณเท่าไหร่นี่แหละ ผมว่ามันเยอะ เยอะอยู่อะ ผมว่าอันตรายแล้ว เดี๋ยวผมรีแม็กให้พร้อมดีกว่า ชิบหายละ แล้วเจอ นี่ไงเพื่อนบอกว่าเฟส โอ้ วิ่งหลอกนิดเดียวเอง นม เกือบตายเลย ผมก็ยังวิ่งหลอกไม่เซียนนะทุกคน เดี๋ยวลอง ผมว่าผมปรับไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวลองโผล่นิดนึง ฮึบ ยังไม่ถึง ฮึบ นี่ถึงหรือเปล่า ยัง ฮึบ โอเค ต้องประมาณนี้ เมื่อกี้ผมน่าจะวิ่งไปถึงแบบครึ่งประตูเนาะ แล้วก็วิ่งกลับมามุมเขาอ่ะ เขาเลยยิงโดน แต่มุมเรามันแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ แต่เขายิงโดนเฉยเลย โอเคทุกคน ผมก็ผู้เล่นฝึกหัด อุ๊ย แหลก ชิปหายละ เอ พี เอส ร่วง เอ้ยโดนเล่นเลย เอาเขาเจ็บแต่เขาไม่เล่นเหรอทุกคนเอ๊บนี่ผมถลำมาลึกๆเลยนะ แต่เขาจะคิดว่าเรายังอยู่ข้างนอกอยู่เพราะว่าตอนแรกเราเชิงข้างนอกกันนานมากนะทุกคน แต่เขาพันยาไง แต่เขาพันยาไง โอเคเสร็จสมบูรณ์อุ้ยแหลกว่ะทุกคน เดี๋ยวผมวิ่งเช็คดูอีกนะ โหอันนี้บอท ผมว่า ไม่น่าจะมีแล้วแหละ หรือเปล่า เดี๋ยวตัวที่ผมยิงไว้ แล้วข้างบนผมซูมเจอสีส้มๆอยู่นะทุกคนตอนแรกข้างบนน่ะ อ๋อเขาปะทะกันตรงนี้ด้วย อูบอสอีกแล้ว บอสเฟสจะบอกแล้วบอสสองตัวเลย ที่เอาจัด บอสแพ็กทีมปะเนี่ย พี เอ เค แบบทุกคนเป็นที่ผมเล่นบ่อยๆอยู่ด้วยนะหลังจากที่วิ่งเช็คมาสักพักหนึ่งก็ไม่เจอคนเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวผมเก็บของออกเลยแล้วกันนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เจอบอสทั้งสองตัวนะคนบอสแฝงนะเป็นอีเวนต์ใหม่ในโหมดแฝงตัวนะครับต้องใช้ตังค์ตั้งแสนห้าแล้วคนเพื่อที่การจะไปเล่นบอสนะแต่ผมก็ได้เซตบอสมาทั้งสองตัวแล้วก็ได้คนมาอีกหนึ่งคนนะผม